พบกันอีกแล้วครับเนาะ ผมทีมงานโสทีมการช่างครับ มื้อนี้ผมที่มาสาธิตปฏิบัติการหาลายไม้เนาะครับเนาะ อัน ผมกับบ่แม่นเก่งหรอกครับ แต่ว่าผมอยากเฮ็ดให้เพื่อนๆที่เพื่อนเขาเบิ่ง ชมเนาะครับเนาะ วันนี้อุปกรณ์ที่เขาต้องเตรียมมันมีอย่างแน่ครับ เดี๋ยว ให้เพื่อนเบิ่งครับ สมมุติอันแรกที่เขาโค่นลงแล้วเนาะครับเนาะเขาขึ้นหมอนไว้แล้วครับ อุปกรณ์การหาลายไม้ก็จะมีไม้งัดครับ ปฏิบัติคนเดียวครับแล้วก็ สามเหลี่ยมเนาะครับเนาะ บัดนี้เขาที่หาลายจังใดวะเตีย เขาพิจารณาเบิ่งไม้ก่อนเนาะว่ามันเป็นจังใดเดี๋ยวผมที่เฮ็ดให้เบิ่งครับ เอามือกว้างครับถ่ายทางนั้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมที่เฮ็ดแบบทุกๆยากๆให้เบิ่งครับ ได้บ่ครับมือกว้างครับ
ได้อยู่ครับ
หนักครับ นี่คือบ่ทันได้นะครับเนี่ย ได้บ่ครับ ได้แล้วครับเนี่ย ตัวนี้ห้องนะครับ บัดนี้ มาเบิ้งขวานนี่ครับ อันนี้ เขาเอิ้นผมสิเลยไม่วิธีโค้งให้เบิ้งนะครับเด้อ ไทยทางคุณให้เพื่อนเพื่อนเบิ้งนะครับ คันมันโค้งนี่ หลายๆโค้งมันออกนอกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเทียนเลื่อยให้เบิ้งครับ ได้ยินบ่มือกว้างหือมันอยู่ไกลพุ่นบ่ กันนั้น ผิดพลาดประการใดกับติชมได้เด้อครับเด้อ ผมกะ เดี๋ยวผมสิเลื่อยให้เบิ้งครับ ขอบคุณครับ